สหรัฐใช้เครื่อง บินทิ้งระเบิด B-2
B2 นะ
ไอ้ B-2 เนี่ยนะ มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด ที่เป็นแบบ stealth คือ พรางตัวได้ เรดาร์จับไม่ได้
เหรอ
ครับ
อืม
ดำๆอะครับ เหมือนกับค้างคาวอะครับ
ค่ะ
เคยเห็น เคยไปดูที่ฐานทัพเขาที่ไหนผมจำไม่ได้
แบบนี้เหรอคะอาจารย์
แบบนี้ผมเคยไป
B2 ที่เหมือนค้างคาวอย่างงี้
นานแล้ว ไอ้นี่มัน 30-40 ปีแล้วไม่ใช่ของใหม่หรอกนะ
อา
คราวนี้
แต่เวลาเรดาร์จับมาไม่เห็น
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งสนุกสนุกนะไหนๆก็น่าไหนนะ
ค่ะ
คือสหรัฐก็หลอก นะ ให้มีเครื่อง B-2 เนี่ย บินขึ้นจากฐานทัพที่มิสซูรีรัฐมิสซูรีบินไปเกาะกวม
ค่ะ
เพื่อพราง เพราะอย่างนั้นอีก6ลำเนี่ยบินมาที่อิหร่าน
ค่ะ
แล้วในระหว่างนั้นก็ให้เรือดำน้ำเนี่ยยิงขีปนาวุธโทมาฮอคด้วยเลยด้วยผสมผสานกัน ไอ้ตัวระเบิดเนี่ยมัน 30,000 ปอนด์ นะนี่เป็นครั้งแรกนะที่ใช้เครื่องบินแบบนี้ไปทิ้งระเบิดตั้งแต่มีมานะคุณ ไม่เคยทำสมัยก่อนถ้าทิ้งระเบิดจริงๆก็ใช้
อืม
B-52 สมัยก่อนนะสมัยสงครามเวียดนามจะเป็น B-52 แต่เนี่ยเป็นB-2
ค่ะ
อันนี้ก็ไปทิ้งที่ไหนไปทิ้งเมือง3เมือง
ค่ะ
นะอิสฟาฮานฟอร์นาวและอะไรสักที่เมืองนะผมจำชื่อไม่ได้นับท่านับอะไรนั่นนะช่างมันเถอะไม่เป็นไรประเด็นก็คือที่อิหร่าน
ค่ะ
ซึ่ง เป็นที่ที่เชื่อกันว่า มี ศูนย์ปฏิบัติการในการทำแร่ ยูเรเนียมเข้มข้น
ค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ในหุบเขามันอยู่ลึกลงไป ปกติถ้าเป็นเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเป็นขีปนาวุธบินไปมันทะลุไม่ไหวมันอยู่ในหุบเขาก็ใช้อันนี้แต่ไม่รู้จะได้ผลหรือไม่ได้ผล
ค่ะ